พ่อกับลูกเพิ่นสิพาไปไส ลูกชายมาไถนาไปเรียบร้อยจ้ะ พามาขึ้นผักกะเดา กะเดาหวาน กะเดาอีหยังยังบ่ขม ต้นน้อยๆ หนึ่งจ้ะนี่ ต้มปลาไว้หั่น มาหาผักอยู่ท่งจ้ะ
ใบมันบ่ค่อยเป็นดอก เป็นใบหลาย
มันเป็นสองต้นตัวนี้ ใส่ขั่วหนูก็แซ่บแซ่บเด้อ ผักกะเดา โอ้ย ย่างมาส่ำนี่ก็เมื่อยละ แต่ว่าใบมันก็กินคือเก่าหั่นล่ะ โหด โหด กินกับป่นแซ่บ กะเดาป่าเด้อจ้ะนี่ บ่แม่นกะเดาทวาย แต่ว่ารสชาติบ่ขม บ่ขมแฮง ขมน้อยๆ จ้ะ มันแซ่บ
เอาแต่ต้นนี้
เอาแต่ต้นนี้บ่ ต้นนี้แซ่บติค่ะ ต้นนี้ขมบ่
ต้นนี้มันเป็นกวนใบ มันปลูกใหม่ พอแล้วบ่
พอแล้ว ยามอยากก็จั่งมาต่อยเอาตัวเนาะ <laughs> พาไปเบิ่งเห็ดเฟืองนำแน่
ไปเบิ่งหยัง
ท่านผู้ชมว่าอยากเบิ่งไหม
ดูอะไร
คือว่าพาไปเบิ่งเห็ดเฟืองแน่ว่าซั่น <laughs> เฮ็ดเห็ดไว้
ไปเบิ่งเฟืองได้อยู่
<laughs> เบิ่งเฟืองเบิ่งหยังก็เบิ่งตัวเนาะ <laughs> อากาศหนาวแฮง เห็ดบ่ออก
ปล่อยถิ่ม
ลูกข้อยก็ปล่อยถิ่มเลยจ้ะ บ่ได้ดูแลเพิ่น งานแต่งเพิ่นนำ ก็เลยบ่ได้เบิ่งเอาเห็ด สวยงาม
ไปแกน
ผักธรรมชาติมีประโยชน์ กินหลายก็ขม <laughs> ปุ่นต้นหนึ่ง ต้นนั้นซิมแล้วบ่พ่อใหญ่ไส้น่ะ
เอ้ย
ปุ่น
ยัง กะสิเบิดนี่กะสิต่อหันพอดีล่ะ
เออ
ประมาณนี้
ใส่ขัวหนูกลางหนึ่งนั่นโหดบาดนี้โอ้ยแซ่บคัก ขัวหนูสูตร น้องเต้สูตรพ่อใหญ่ไส้อำเภอน้ำยืนนี่ใส่ผักกะเดาเลยจ้ะ ขมอำลำแซ่บ
ใส่เบิดทุกหม่องแล้วตัวนี้
แม่นบ่ <laughs> ว่าแต่หม่องอื่นเพิ่นเฮ็ดกินบ่คือกัน
อยู่โคราชก็ใส่
บ่ เอามา
โอ้ใบหลาย
นี่เก็บใส่เบิดเลย
มีแต่ใบ
ช่วงแล้งนี่เพิ่นก็สิ ไถนาไว้เป็นส่วนมากเลยจ้ะทางนี้ ไถกบเฟืองไว้
บ่ค่อยจูดกัน จูดแต่กันแท้
จูดแต่คันแท้ บ่แม่นสายยางเฮาไหม้เบิดแล้วบ่เพิ่นสุมมื้อน่ะ
เพิ่นเอาออกอยู่
บ่
มันไหม้บ่ฮอดพุ่น
ต่อสายยางลงมา
นะ
เฮ็ดเห็ด
กระตาเอาต้นมาแกะก่อน
<coughs> เฮ้ย ยอด
เฮ็ดยอด
ยอดงามๆเนาะ ตัวนี้ก็ได้ เพิ่นยังใส่เพิ่นในเดียว อุ้ย
อะไรมันขึ้นต้น
ฮอดยามนั้น หากินยาก หายอดใส่ขัวหนูนี่ยากแฮงเด้นี่
คันแทนา ต้นนั้น เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เสียงรถไผ เสียงรถลุงไว้เพิ่นมาตัดหญ้า ไป สิพาไปชมเบิ่งเห็ดก่อน เปิดเลย
ไปแกงน้ำรถ
พนักงานเฝ้าเห็ด ยองเห็ดจนมุ่นเบิด <laughs> ถ้าให้อากาศอุ่นขึ้น ร้อนขึ้นอีกก่อนจ้ะ จั่งสิเฮ็ด เพราะว่าอุปกรณ์เฮาพร้อมอยู่ คุ้มไว้เลยได้ลูกข่อยก็ได้ ชมเห็ดเฟือง ไปงานแต่งปาเห็ดถิ่มเลย <laughs> ว้ายนะ บ่มีหยังดอกโบเบ หอมแต่เสื้อเห็ดติ หน้างานนี้มันบ่ค่อยงามก็เลยลูกชายเอาอันนี้มาเฮ็ดใส่จ้ะ พอได้เป็นปุ๋ย พาเบิ่งอันเดียวล่ะพี่น้อง มันบ่มีเห็ดดอก <laughs> หนาวก็หนาวโพดปีนี้ มื้อเช้านี้เบิ่งในโทรศัพท์ 11 องศาจ้ะ หนาวโดน ปีกายอากาศอุ่นๆ เพิ่นก็ได้เห็ดอยู่ ผู้เพิ่นเฮ็ด ปีกายบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น เดี๋ยวสิไปสวนต่อจ้ะ เป็นดอกบ่ล่ะ
เป็นหน่อย
น้องพ่อเนี่ย อ้าว ลูกน้อง โอ้ย หอมดอกบักม่วงแฮง น้ำดอกไม้สีทองออกดอกทั่วต้นเลย ดีใจหลาย จนเวอร์วะ หดสวนให้พ่อใหญ่ไส้ก่อน พี่น้อง เบิ่งติละลูกน้องขึ้นยำเบิด ผักสองแปลงนี่ เป็นตาซังแฮง ขี้ดื้อคัก เฮ็ดเวียกก่อนจ้ะ ปลูกบักม่วงจั่งใดจั่งดอกดกคักแท้พุ้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวบ่เห็นฮอดใบ มีแต่ดอก น้ำดอกไม้สีทองสวยงาม หวานแซ่บหอม